สวัสดีครับ ผมบ่าวไทยไร่มันวันนี้ผมลงแขกปลูกมันนะครับเอ่อแปลงที่น้ำท่วมที่ผมขุดไปนะฮะ นี่ก็ยังเป็นร่องรอยน้ำท่วมอยู่นะครับ น้ำเพิ่งแห้งไปครับเนี่ย แต่ก็ส่วนตรงที่เละๆที่ผมขุดไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ยังไถไม่ได้ครับ เนี่ยฮะ ไถไม่ได้ยกร่องไม่ได้ครับ เพราะยังมันยังมีน้ำขังแล้วก็เละมากครับรถผมลงไม่ได้ครับไปเฉี่ยวหน่อยเดียวตรงนู้นตรงหัวไร่ตรงนู้นจะติดไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย ก็ต้องเอาส่วนที่ได้ก่อนครับ ถ้าขืนรอตรงนี้ให้ได้ก็ดินตรงส่วนอื่นก็จะแห้งพอดี ไม่สามารถปลูกได้ครับผม นี่น่าจะประมาณสี่โมงเช้าก็น่าจะเสร็จแล้ว เพราะเป็นพื้นที่ไม่มาก นะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปบ้านไปหาอะไรกินครับผม นี่ครับวันนี้มีปลาชัคเกอร์ เดี๋ยวเราทำอาหารจากปลาชัคเกอร์เลยครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย เฮ้ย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 เอาด้านงาหัวทิ่ม กระเทียมพริกไทยดำพริกแห้งครับใส่ลงไป ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่ผัดกะเพราพริกไทยดำปลาชัคเกอร์ราดข้าวครับผมที่ราดข้าวเพราะอะไรครับเพราะได้ตัวเดียวครับเนื้อมันค่อนข้างน้อยนะครับผมนี่ครับ ใส่พริกแห้งด้วยนะฮะเผ็ดๆร้อนๆเลยก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ่าวไทยไร่มันด้วยนะครับผม โอ้โห ตอนแรกปลูกมันนะครับยังไม่มีแดดนะครับปลูกเสร็จแดดออกพอดีเลยครับตอนปลูกไม่ต้องร้อน อ่ะมาเลยพี่น้องผมยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ พอดีรีบเอาต้นมันไปให้คนงานปลูกกันก่อนครับ เดี๋ยวไม่ทันคนงานเพราะว่าคนงานแกลงเช้า ข้าวเช้าครับนี่ตอนใกล้ๆห้าโมงครับ เข้มข้น นี่จะเป็นน่าจะเป็น อี พี ที่สี่นะครับสำหรับปลาชัคเกอร์ ผมเคยบอกว่าถ้าเจอที่ไหนผมจะกินให้หมด มันทำให้ ระบบนิเวศแม่น้ำลำคลองเราเสียไปครับ เยอะมากปลาพวกนี้ หิวข้าวอร่อย เนื้อผมว่ามัน คล้ายๆเนื้อปลาช่อนเลยนะแน่นๆเหมือนกันอะ อร่อย อืม อืมเผ็ด โอ้ยอร่อยอ่ะ คลุกข้าวเลยหอมพริกไทยดำมากครับ หอมพริกไทยดำ อืม อร่อย ไม่มีคาวนะครับผมกินกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่คาวเลย พริกก็เผ็ดอยู่แล้วฮะพอใส่พริกไทยดำเข้าไปเผ็ดเข้าไปใหญ่อะ ต้องลองนะต้องลอง ผมว่าปลาชนิดนี้นะ ข้อเสียของมันก็คือ หนังเกล็ดมันแข็งครับ แล้วก็เนื้อน้อย ทำยาก คงเป็นสาเหตุทำให้คนไม่นิยมกินกันนะ แต่บอกเลยเนื้อมันอร่อยนะครับ ผมติดใจแล้ว ผมเจอผมกินให้เรียบนะ อืม เผ็ดร้อนนี่จัง อืม อร่อย อร่อยเกิน อืม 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 เผ็ดร้อน อร่อยเกินพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า
เพื่อนเพื่อนพี่น้องไม่ได้ทำอะไรก็ให้ผมรับใช
สุดอะ
้ บ่าวไทยไร่มัน โอ้ โอ้เย่
อร่อยเกิน อืม